ก็อีกประเด็นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มันจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆแต่ตอนนี้ผมเห็นในในในโซเชียลเริ่มทะเลาะกันแล้ว
อ่าฮะ ครับ อืม
รัฐมนตรีช่วยก็เริ่มออกมาพูดแล้ว
ครับอ่า
ให้เลิกเรียก walk in
อ่าอ๋อ walk in กับ on site ตอนนี้เออ
เอ่อ on site
เป็น on site เฮ้ยภาษาไทยไม่มีใช่ไหม
ชาวบ้านบอก ประชาเออชาวบ้านบอกอะไรคือ on site ก็บอก
ภาษาไทยไม่มีใช่ไหม
จุดลง
on site
เออ
ทะเบียนจุดจุดลงทะเบียน
ดีที่สุด
จุดลงทะเบียน
เออ ให้ให้ให้คือ
คือ มันกลายเป็นว่า ประเทศไทยมีภาษาของตัวเองนะแต่รัฐบาลไม่ได้เป็นผู้นำในการใช้ภาษาไทย
เออ
อืม
ย้อนกลับไปไง
ไปใช้ภาษาฝรั่งหมดเออ
ย้อนกลับไปไง
ครับ
ไอ้คนประชาสัมพันธ์ก็คือจะจะประชาสัมพันธ์แบบสิ่งที่อยากจะให้รู้อะ ไม่ได้มองว่าประชาสัมพันธ์ไปแล้วคนรับสารมันรู้หรือไม่รู้
เออ เออ
แล้วผมไม่ไม่เข้าใจอะก็คือคุณต้องเข้าใจดีระบบการศึกษาบ้านเราอะ
อืม
มันไม่ใช่ว่ามันเข้าใจทุกอย่างศัพท์บางที มันไม่ต้องใช้ศัพท์ได้ไหมเอาแบบภาษาไทยมาเลยเนี่ย
อืม ครับ
มันไม่ใช่ทุกคนรู้ทุกคนนะแล้วผมบอกเลยนะ
อ่า
เพื่อนร่วมวิชาชีพเราน้องๆเรารุ่นหลังก็เป็น
อืมฮึอืมฮึ
มีคำย่อไม่ไม่ซึ่งตัวเวลาพวกเราเขียนข่าวเราจะเขียนคำเต็มก่อนแล้วก็วงเล็บคำย่อ
อืม ครับ
ที่ให้ใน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 
อืม
เขาเรียกว่าประโยคแรกที่ใช้นะประโยคแรกของนั้นๆต่อไปใช้ย่อได้เพราะชาวบ้านก็มีตัวเทียบแล้วไงปัจจุบันไม่แต่ตัวย่อมาไม่มีตัวขยายตัวเทียบเลย
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ ครับ อืมอืม
งง
ครับ
ผมก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมยุ่งจะทำยังไง นี่ยังไม่รวมวัคซีน
อืม
<laughs> วัคซีนยังแกะกันไม่ออกนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยอยากจะฝากสุดท้ายเนี่ยนะผมว่า
เออ
ทางออกของเราตัวเนี้ยอย่างที่ย้ำไว้ประชาชนเนี่ยต้องต้องเข้มงวดตัวเองต้องป้องกันตัวเอง
อืม
นะครับแล้วก็ยกคำครูบาอาจารย์ผมมาบอกแล้วกัน
อืม อืม
ทำบุญต้องขนขวายเปรียบเทียบเหมือนว่าถ้าเราต้องการที่จะไม่ติดเชื้อโควิดและต้องการฉีดวัคซีนตอนนี้เราต้องขนขวายด้วยตัวเราเอง
อืม อืม
ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่าคิดว่าเรื่องไม่ใช่
แล้วลงทะเบียนมันทุกแอปเลยใช่ไหม
แล้วก็ เอ่อแล้วก็ไหนมันไม่พอใจรัฐบาลมันไม่พอใจนักการเมือง อะไรก็แล้วแต่ยกไว้ก่อน
อ่าฮะ
เอาตัวให้รอดพ้นจากโควิดก่อนใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่านข่าวก็ดูหน่อย
อืม อืม
ดูดูให้มัน ครบถ้วนหน่อยอ่าโปรยพาด
ครับ
รายละเอียด
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็ เรื่องนี้กลับไปยังรัฐบาลหน่อยก็คือว่า พยายามเอามาแถลงที่เดียวกันแล้วใช้คำง่ายๆไม่ต้องแวะไม่ต้องเหน็บใครเขา
อืม ครับครับ
พอเขาสวนกลับมาแล้วเดี๋ยวจะไปเอาตัวอักษรมาตีความขยายอีก
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
ทำบุญต้องขนขวายอ่ะเพราะนั้นถ้าเราจะปลดเราต้องขนขวายทำความดีต้องใส่ใจอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องต้องใส่ใจตัวเองสุดท้ายฝากไปยังนักวิชาการทั้งหลาย
อ่ะ อ่า อืม ครับ เออแล้วก็แล้วก็ให้ให้ให้ฝากประเด็นพวกนี้ด้วยเลยเสาเสวนา
อย่าเอา อ่า
ครับ
ไม่ไม่ต้องฝากไม่ต้องฝากอยากรู้ว่าจะพูดอะไรพรุ่งนี้ติดตามกันเอาบอกหมดเดี๋ยวรู้แล้วสุปันจะพูดอะไรไม่เอาเราเรามาแบบเล่นตัว
อ่า
ฝากนักวิชาการทั้งหลาย
<chuckles>
โดยเฉพาะนักวิชาการ
อะฮะ
แถวแถว สถาบันอุดมศึกษาแถวท้องทุ่งบางกะปิ
อ่าฮะ
ผมสัมพันธ์กับสถาบันนี้นะครูบาอาจารย์ผมหลายคนเพื่อนหลายคนพี่หลายคน
อ๋อ
เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่นี่เติบโตมาจากที่นี่
ครับ
ผมเองแต่ก่อนก็เคยเข้าไปเล่นฟุตบอลอยู่ที่นั่น
อืม อืมครับ
อย่านำ
นึกนึกว่าเข้าไปเรียน
สถาบัน อ่าอย่านำ
<laughs>
อย่านำสถาบันพี่ทวีพูดถึงเรื่องเรียนที่ผมสะดุ้งเลย
รามคำแหงรามคำแหง
<laughs>
อย่านำสถาบันตัวเองเข้ามาคลุกการเมือง
<laughs> ครับ
อย่านำสถาบันตัวเองเข้ามาคลุกการเมือง
เออ ครับอืม
คุณจะบอกว่าจุฬาธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงก็เข้ามาไม่ใช่
อืม
จุฬาธรรมศาสตร์รามคำแหง
อืม
นักศึกษา
อืม
นักศึกษาเข้าไปเคลื่อนไหวทางการเมืองอาจารย์เข้ามาหลังจากที่นักศึกษาเคลื่อนไหวอาจารย์พยายามจะเข้ามาให้มันอยู่ในรูปในรอยเข้ามาช่วยเหลือเวลามีปัญหากฎหมาย
ครับ อืม อืม ฮะ
แต่ที่สถาบันแห่งนี้ที่ท้องทุ่งบางกะปิเนี่ยตัวคณาจารย์ลงมาเล่นเอง
อืม อ
แล้วเอาสืถาบันเข้ามาอยู่ในความขัดแย้งทางการเมือง
ม ครับ
การเมืองเปลี่ยนขั้วสถาบันคุณจะอยู่กันยังไง
อืม อืม
คุณอย่าคิดว่าลูกศิษย์ลูกหาคุณเนี่ย เพื่อนร่วมรุ่นเนี่ย
อืม
ของพวกคุณเนี่ยเป็นใหญ่เป็นโตไปเนี่ยพอในสถานการณ์เนี่ยเขาก็ไม่ได้มาสนใจหรอก
อืม อืม
ปัญหามันจะตกกับนักศึกษารุ่นหลัง
อืม
ๆผมบอกเลยเอ้าแล้วผมบอกเลยนะตั้งแต่ผมรู้จักสถาบันแห่งนี้มาเนี่ยนะ
ครับ อ่าฮะ
จนมาถึงปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยมายุคนี้สมัยนี้แหละที่นักวิชาการสถาบันนี้เอาสถาบันตัวเองเข้าไปคลุกการเมืองมากที่สุด
อืมฮะเห็นด้วยเลย
เอาลองลอง
ครับเห็นด้วยอันนี้
ลองย้อนกลับไปดูสิ
ครับอ่าฮะ เออ
เดี๋ยวอย่าร้องนะผมบอกคือผมไม่ทำอะไรหรอกว่าผมไม่ได้เล่นการเมืองแต่เวลาการเมืองเล่นพวกคุณพวกคุณอย่าร้องนะเพราะคุณพาสถาบันเข้าไปสู่ความขัดแย้งเอง
ใช่ ใช่ ครับ อ่าเวลาที่การเมืองมันเปลี่ยนขั้ว อ่าฮะ ครับ เออ
อ่าครับผม
โอเคอ่าผมอยากจะปิดท้ายด้วยความเศร้าของ ทิศทางเศรษฐกิจปีนี้นะ
อืม
มีข้อมูลใหม่ออกมาจากศูนย์วิจัยกรุงไทย
อืม
ธนาคารกรุงไทย ของรัฐบาลนะ ออกมาประเมินว่าด้วยสถานการณ์โควิดที่มันยืดเยื้อเรื้อรังแล้วยังไม่มีแนวโน้มว่าจะควบคุมให้อยู่ในวงจำกัดได้ อันนี้คือเหตุปัจจัยที่ทำให้ จี ดี พี ปีนี้ในทัศนะของศูนย์วิจัยกรุงไทยว่าจะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ผมว่าเป็นศูนย์วิจัยแห่งแรกในเมืองไทยนะที่ออกมาพูดว่าปีนี้จะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีใครกล้าพูดแบบนี้นะ
กรุงไทยเหรอ
กรุงไทยครับศูนย์วิจัยกรุงไทย
พอศูนย์เป็นใครอ่ะ
นะฮะ
พอศูนย์เป็นใครอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันเขาคือข้อมูลออกมาบนข่าวออนไลน์และโดยที่บอกว่าเป็นข้อมูลศูนย์วิจัย
แกกินดีหมี
ถือว่ากล้าหาญมากนะ
ออน ไลน์
แกแกแกกินดีหมีมาหรือว่าแกใกล้เกษียณแล้ว
ฮะ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถึงไม่เกิน หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับพี่พี่วี
ผมห่วงนะผมชอบเป็นห่วงแกแล้วเนี่ยว่าแกแกกินดี
อืม
เออ
หมีมาหรือเปล่าหรือว่าแก
อืม
จะเกษียณแล้วผมห่วงนะผมห่วงด้วยความเคารพจริงที่แกกล้ามาพูดข้อเท็จจริง
นี่คือความจริง นะฮะ เออ ครับ
อืม
เออแล้วก็ก็ตัวเลขเนี่ยใกล้ใกล้เคียงกับสภาพัฒน์นะก็คือเลขาสภาพัฒน์ก็แถลงในในทิศทางแบบนี้แต่ว่าสภาพัฒน์เนี่ยยังไม่กดลงมาต่ำกว่าหนึ่งสภาพัฒน์ประเมินว่า หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดห้า ในขณะที่ตัวเลขนักท่องเที่ยวปีนี้เนี่ยทั้งกรุงไทยทั้งสภาพัฒน์บอกว่าอย่างมากก็ ห้าแสน คน
คุณศักดิ์ชัย
อย่างมาก
เดี๋ยวดู
ครับ ขอเสริมนิดตั้งข้อสังเกตไหมว่า
ครับ
กลายเป็นว่าหน่วยหน่วยงานของรัฐกล้าหาญกว่าสถาบันการเงินของเอกชนนะ
อืม ครับ
ตอนนี้สถาบันการเงินเอกชนยังไม่ถึงขนาดนี้นะ ตอนนี้ให้ สองจุดเจ็ด เป็นส่วนใหญ่
ครับ
นั่นต้องต้องชื่นชม
แล้ว
ต้องชื่นชมว่าเออ
ใช่พี่ทวีแล้วก็น่าเศร้ามากนะที่ไม่มีข้อมูลพวกนี้ออกมาจากสถาบันอุดมศึกษาเลยนะ
ครับ อ่า
คณะเศรษฐศาสตร์ทั้งท่าพระจันทร์ทั้งสามย่านเนี่ยผมไม่เห็นมีการมอนิเตอร์เรื่องพวกนี้แล้วก็สื่อสารกับสังคมนะ ที ดี อาร์ ไอ ก็เหมือนกันนะวันนี้มันไปไหนกันหมด
อ๋อ นักเศรษฐศาสตร์เขา entertain กับการไปไปอยู่รับงานพวกโปรเจกต์ต่างๆของเอกชนนะครับ
<laughs> โอ้คือมันเศร้ามากอ่ะ
อ่า
เออเรายังมีสมาคมเศรษฐศาสตร์แห่งประเทศไทยแต่ผมไม่เห็น action อะไรเลย
เออใช่
ในจังหวะที่บ้านเมืองกำลังโอ้โหประชาชนทุกข์ยากแสนเข็ญแบบนี้
เอาไหมคราวคราวหน้าหัวข้อนี้แหละครับ นักวิชาการเนี่ยหายไปไหน
หายไปไหนอ่าฮะเออ
อ่าเพราะอะไรไหมครับ เวลามีปัญหากฎหมาย นักวิชาการกฎหมายก็ไม่เคยออกมา
ครับอืม
มีปัญหาทางการปกการเมืองนักรัฐศาสตร์ก็ไม่เคยออกมาเป็นเอกภาพ
ครับ
นะฮะก็อย่างที่คุณสุปันพูดถึงแหละ
อ่าฮะ อ่า ครับ
ชัดเจนมากนะฮะแล้วก็ยังเศรษฐศาสตร์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นนักข่าวใหม่ๆนะฮะหรือตอนยังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่เนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ อืม ฮะ เออ
อาจารย์เกิดเกียรติ อาจารย์สุธีประสาทเศรษฐ์
ครับ
อ่า
อืม
อาจารย์วีรพงศ์อาจารย์ไตรรงค์สุวรรณ
ครับ
ครับ
คีรีอะไร
ฮะ
เออ
ต่างพวกนี้นะฮะเดี๋ยวนี้เราไม่รู้จักอะนักเศรษฐศาสตร์ไปไหน
ฮะ
ใคร
ไม่มีเลยเออ
ไม่มีเลยฮะ
ครับ
เมื่อก่อนอาจารย์วีรพงศ์เป็นคณะเศรษฐศาสตร์คณบดีจุฬาเนี่ยนะ
เออ
โอ้แบบใครๆก็รู้จัก
ใช่ใช่
อ่า นี่ผมว่า
เออ
ตอนนี้อยากฟังอาจารย์วีรพงศ์พูดก็ต้อง
ท่านไม่สบายท่าน
ต้องติดตามที่เวทีความคิดถ้าอยากฟังอาจารย์รังสรรค์ธนพรพันธ์เนี่ยนะครับปรมาจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์นี่ก็ต้องอ่านทางเฟซบุ๊ก
อะฮะ อืม
อาจารย์จะขยันเขียนบทความ
อือฮึ <chuckles>
อืม
ครับ
ก็เขียนแต่ละเรื่องนี่โหคมจริง
หาคนอย่างอาจารย์รังสรรค์หาต่างๆไม่มีละนะ
เออ ใช่ๆคือ
ๆ
อืม
มันมันดูแล้วแบบ
ไม่มีใครไม่มีใครไปเอาของแกมาออกไงแกก็เลยเขียน เฟซบุ๊ก แกบอกแกใช้สื่อสารทาง
เออ
เฟซบุ๊ก แต่ผมอ่านแกประจำแก
ครับ เออ
นะฮะ
เออ
อ่า
อะฮะ